สนับสนุนโดย แป้ง Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York ยา We Gift ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กระดาษเช็ดหน้า Kleenex
โอ้ยเครียดเครียดเครียดฉันร้อนฉันไม่เปิดแอร์ก่อนนะ โอ้ย เย็นนะดีปะเย็นปะ
สำหรับแคมเปญ Obstacle Catwalk ในครั้งนี้ ทีมของลูกเกดคือผู้ชนะ ส่วนทีมที่แพ้ 2 ทีม หญิงและพลอย จะต้องเลือกลูกทีมออกมา 1 คน เพื่อให้ mentor ลูกเกดตัดสินใจว่า ใครคือผู้ที่เหมาะสมจะอยู่ต่อ และใครคือคนที่ต้องเดินออกจากรายการ The Face Thailand
เมื่อวานนี้ เราแพ้ สำหรับตัวพี่ พี่เข้าใจว่ามันมี อุปสรรคเยอะมันจะเรื่องชุดจะเรื่องรองเท้าจะเรื่องแก้วซึ่งกรรมการก็พูดแล้วว่าการ ไปโดนแก้วแล้วแก้วตกนั้นไม่ได้มีผลกับคะแนนใดๆนะคะแต่สิ่งที่เขารู้สึกคือ เราเดินไม่ดีเท่าทีมอื่นซึ่งก็เป็นสิ่งที่พี่รู้สึกเช่นกัน ทำไมทีมเรามันไม่มีความพัฒนา แม้กระทั่งทรายเองทรายเป็นคนที่สำหรับตัวพี่พี่มองว่าหนูเดินสวยกว่าคนอื่น นี่พี่พูดตรงๆนะคะ แต่มันก็ยังไม่เห็นความพัฒนาที่มันจะไปได้ไกลกว่านี้
เฟลเลยแหละเพราะเมื่อวานรู้สึกว่าตัวเองทำดีพอสมควร มันเดินดีได้แค่นั้น
เบลเมื่อวานหนูดูเกร็งที่สุดหงเองก็ชุดหงยากกว่าคนอื่นประมาณ9ที่5ที่6มั้งที่หงทำแก้วตกถูกไหม แล้วมันทำให้ ทีมเราดูอ่อนมาก แต่พี่แค่รู้สึกว่าเมื่อวานพี่จำเพนนีได้ พี่จำซาบีน่าได้ ทีมเราพี่จำใครไม่ได้ มิล่าโดนพี่สัญชัยว่ามาว่าเดินเชยมาก ซ้อมบ้างไหมให้ความใส่ใจมากเพียงพอหรือเปล่าคุณต้องการเป็น The Face จริงๆหรือเปล่า
หนูว่าหนูเห็นเยอะว่าใครพยายาม หรือใครแค่พยายามแต่ปาก
พี่คงต้องส่ง
นี่ค่ะ แพ้อีกแล้ว <laughs> อ้าวจอยแต่ดีใจด้วยเพราะว่าแพ้ยังมีศักดิ์ศรีทุกๆท่านนะคะ เขาบอกทีมเราเนี่ยสวยหมดทุกคนโดยเฉพาะ เพนนี เปิดตัวมาคนแรกมีแต่คนยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปพี่ก็ช็อกเหมือนกัน คาริสา ตื่นเต้นมาก จับได้ ขาสั่นใช่ไหม แอน หนูตื่นเต้น สิ่งที่พี่ได้ใส่ไปอินพุตเข้าไปให้แอนเนี่ยพี่สังเกตได้ว่าหนูกังวลพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างให้มันผ่านไปได้ด้วยดี นะคะสะดุดนิดหน่อยไม่เป็นไรเดินรอบเดียวไม่เป็นไรพี่ไม่ว่านะคะแต่ทุกคนเขามองถึงภาพรวมของการเดินลงบันไดการ present ชุดหรือว่า ความสง่างามที่พี่ได้ขอไว้
มีคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์ ทั้งดีกับไม่ดีเราสามคนเดินสวย เดินดี เดินสง่าเดินเปรี้ยวเดินอะไรเนี่ยได้หมดแต่สิ่งที่ตายคืออะไรรู้ไหม หน้าไม่มีอะไรเลยสายตามันดูเหมือนไร้วิญญาณอะ สิ่งที่พี่จะบอกน้องๆ กับผลที่ออกมา เราชนะค่ะ
ถามพี่ว่าวันนี้พี่ต้องเลือกใครออกไปสักหนึ่งคน เบลเมื่อวานหนูดูเกร็งที่สุด พี่คงต้องส่ง วันนี้พี่คงต้องส่งเบลไปค่ะ พี่เชื่อว่าเบลจะพูดให้พี่ลูกเกดเอาเบลกลับมาได้
ใครทำให้ทีมด้อยที่สุด ถ้าเอาตามความจริงในการแข่งขันก็ต้องเป็นหง ไม่ใช่เบล
แต่ในเมื่อมันเป็นการแข่งขัน mentor ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกทีมตัวเองเหลือเยอะมากที่สุด
ตั้งแต่ต้นจนจบ พี่ต้องเลือกแอนอีกรอบค่ะ หลายครั้งพี่เห็นความกังวลของหนูเวลาหนูต้องเจออะไรที่มันเราไม่คาดหวังใช่ไหมเพราะหนูเป็นเด็กขี้กังวลอยู่แล้ว เข้าใจไหมเข้าใจคำว่า the show must go on ไหม มันไม่มีแต่ณจุดนั้นยังไงเราก็ต้องสู้ก็ต้องทำให้มันดีที่สุด สู้ๆนะเข้าใจเปล่า โอ้ เก็บน้ำตาไว้ใช้ในการแสดงดีกว่า
หญิงคะพลอยคะ พี่คัดเด็กของน้องออกนะคะ คงไม่ได้ยินคำว่าขอโทษจากพี่นะคะ อย่าลืมนะ นี่มันเป็นการแข่งขัน ทีมลูกเกดกลับมาแล้วค่ะ น้องสองคนพี่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้รู้สึกอึดอัดใจแล้วพี่โกรธด้วย
พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะต้องพูดเป็นภาษาไทย คนที่พี่ จะคัดออก